สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ผมมีข่าวเกี่ยวกับดาราซึ่งวางตัวได้ดีเป็นอย่างยิ่ง และเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด ท่านผู้ชมคงจะรู้จักเธอดี เธอคือแอนทองประสม แอนเป็นทั้งดาราและผู้จัดละครที่สามารถที่จะดูแลตัวเอง และก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เคยมีข่าวที่จะทำให้ตัวเองเสียหาย ตั้งแต่เข้าสู่วงการจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จนเป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้พบเห็น อีกทั้งแอนยังเป็นคนซึ่งรักสถาบัน วันนี้มีโพสต์ล่าสุดของแอนบนอินสตาแกรม เอ ทินพันธ์เหมือนจะงานเข้า โพสต์แคปชั่นแอนทองประสม สงสัยถูกลดสถานะ นอกจากจะปลูกรักกันมาอย่างยาวนาน 10 ปี จนแทบจะรู้ใจไปซะทุกอย่างแล้ว ในเรื่องของการยิงมุกตลกแซวกันออกสื่อของคู่รักคู่เลิฟ เอ ทินพันธ์ ตันตินิรันดร์และแอนทองประสม ก็ยังถือได้ว่ายืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเลยด้วย เช่นเดียวกับโพสต์ล่าสุดบนอินสตาแกรมที่เอ ทินพันธ์ได้เขียนถึงหวานใจนางเอก หลังจากอีกฝ่ายลงทุนลงแรงจัดตกแต่งบ้านครั้งใหญ่ ซึ่งมีเนื้อหาว่าเพื่อนข้างบ้านจัดให้บอกอย่าหนีออกจากบ้านนะ เที่ยวตามฝาผนังบ้านไปก่อน และจากโพสต์ดังกล่าวนี้เองก็ได้ส่งผลให้เอ ทินพันธ์ต้องเจอกับสถานการณ์งานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อแอนทองประสมโผล่เข้ามาเขียนคอมเมนต์ออกสื่อว่า เพื่อนคือถูกลดสถานะ จนแฟนคลับที่ได้เห็นทั้งฮาทั้งขำความเกรียนของทั้งคู่ไปตามๆกัน เท่านั้นไม่พอ เพราะงานนี้แอนทองประสมก็ยังโดนแซวหนักไม่แพ้กัน เพราะต่างคนต่างก็ทักเจ้าตัวเป็นเสียงเดียวกันว่า อุ๊ย มีคนทวงสถานะเสียแล้ว อีอีเราก็คงได้แต่เพียงรอว่าแอนทองประสมกับคุณเอจะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่ ถึงวันนั้นเราคงจะได้แสดงความยินดีกับดาราที่เป็นที่ชื่นชอบและอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในวันหยุด สวัสดีครับ